สวัสดีครับ วันนี้ก็หาคลิปทำคลิปไปเรื่อยๆครับ มีคนดูมั่งไม่มีคนดูมั่งก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ ก็ทำคลิปนี่ครับข้อเปรียบเทียบของอ้อยนะครับ ของอ้อยตอสองนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำ อ้อยคั้นน้ำตอสองแต่ละพันนะครับ ก็มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับตอสอง ซึ่งอ้อยพวกนี้ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันจะขนาดนี้หรือขนาดไหนเพราะว่าบางทีเราก็มาตัด ท่อนพันธุ์ไปบ้างอะไรบ้างมันก็เลยอาจจะไม่ได้ เป๊ะๆนะครับเพราะว่าบางที หยิบจับได้ก็ พอท่อนพอเหมาะพอสมก็ตัดส่งไปให้ลูกค้านะครับ นี่ก็มาพูด เปรียบเทียบกันก่อนนะครับนี่กอหนึ่งกอแรก นะครับ นี่กอสอง แต่เยอะมากเลยเห็นไหมครับกอแน่นหนาอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะล้มนะครับเพราะว่ามันเป็นตอสองแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ล้มอันนี้คืออ้อยเขียวลาวครับนะครับ อ้อยเขียวลาว อันนี้ตอสองนะครับอายุก็แค่ประมาณสัก6 เดือนได้นะยังไม่หวาน แต่บางอันก็แก่แล้วแหละอย่างนี้ก็คงจะได้แล้วแต่ว่ามันไป ถี่ตรงปลายนี่ครับเพราะว่ารถนั้นมันรอน้องอยู่มันจะมีอยู่2-3 ลำนะรอน้องนะ ทีนี้ก็เขียวลาวนะครับ เปรียบเทียบกันเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูหลายๆพันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะก็ก่อนตัดสินใจก็ เลือกดูว่าจะปลูกอันไหนนะครับอันนี้คืออ้อยคั้นน้ำนะครับ อันนี้คือเขียวลาว คุณสมบัติของเขียวลาวคือคั้นน้ำนะครับคั้นน้ำอย่างเดียว ปลูกก็ถ้าว่าตอสองก็ดีครับถ้าตอแรกก็อาจจะ รากฐานมันยังไม่แน่นนะอาจจะมีล้มมีอะไรบ้างแต่ถ้าตอสองก็จะเหนียวแน่นขึ้นมาอีก แล้วก็ ยิ่งตอสามยิ่งเหนียวแน่นขึ้นไปอีกครับ ไม่ค่อยจะล้มนะครับผม เดี๋ยวต้องเร่งถ่ายนะครับเพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวชมพันธุ์ต่อไปครับ อันนี้ก็คืออ้อย เขียวไต้หวันครับอ้อยคั้นน้ำนะครับ นี่ก็ต่อสองเหมือนกันเห็นไหมครับมันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้อ้อยคั้นน้ำโดยเฉพาะนะครับลำก็ไม่เล็กนะครับต่อสองก็ลำใหญ่ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวก็แล้วผมจะหาอะไรมาเปรียบเทียบระหว่าง ลำนะครับต่อสองเนี่ยมันจะได้ยังไงอันนี้ผมยังไม่ได้บำรุงปุ๋ยนะคิดว่าจะตอนนี้ก็จะคิดว่าจะล้างกอแล้วก็จะบำรุงตอด้วย ขี้วัวขี้หมูต่อไปครับผม อันนี้ก็เขียวไต้หวันนะครับผมต่อสอง ต่อไปนี้ก็อันนี้ก็อ้อยนางนวลครับ อ้อยต่อสองผลก็ลงเม็ดแบบๆแล้วเดี๋ยวจะลงรีบถ่าย นี่ครับลำของมันอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คืออ้อย นางนวลต่อสองนะครับก็กอก็แน่นหนาดีครับเห็นไหมครับ มีอ้อยนางนวล รีบถ่ายนะครับเพราะว่าฝนกำลังมาแล้ว นี่ก็อ้อยคั้นน้ำเช่นกันครับนี่คือสายน้ำผึ้งใต้ครับอ้อยต่อสองนี่ครับลำมัน อ้อยชนิดนี้มันจะลำมันไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่ากอมันดกมันก็มาทดแทนกัน นะครับเอาว่าลำเล็กก็เลยกอดกนะครับ อันนี้ก็ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับอ้อยต่อสองเช่นกัน เดี๋ยวไปถ่าย อ้อยชนิดไหน เดี๋ยวนึกก่อนนะครับเดี๋ยวไปค้นหาก่อน นี่ก็อ้อยตอนสองครับอ้อยเหลืองมาเลย นี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับอ้อยนี่ก็อ้อยตอนสองนะครับ อ้อยคั้นน้ำครับเคี้ยวผมว่าไม่น่าจะเหมาะหรอก มันก็ค่อนข้างจะแข็งนะส่วนน้ำความอร่อยอะไรเนี่ยมันต้องไป วัดว่าใครชอบยังไงนะแต่ผมก็บอกไม่ได้หรอกว่ามันอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อย ก็ต้องไปวัดกันว่าคนเขาชอบยังไง ครับอันนี้คืออ้อยคั้นน้ำเหลืองมาเลยนะครับผม นี่ก็อ้อยตอนสองครับนี่คืออ้อย สุพรรณบุรีหนึ่งครับนี่เห็นไหมครับแตกกอเยอะเหมือนกัน ดูละลำครับนี่ตอนสอง นี่อ้อยตอนสองนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แต่งโคนอะไรเลยคราวนี้ก็เลยถ่ายให้ดูแบบเนี้ย พอลกๆหน่อย แต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่ครับ อันนี้คืออ้อยตอสองนะตอสามก็จะอีกแบบหนึ่งไปเปลี่ยนไปในแต่รูปแบบของแต่ละตอครับผม ครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดู เรื่อยๆนะครับ ดูเหลืองเกษตรศาสตร์ก้อนนี้ครับ อันนี้ก็อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับอ้อยตอสองเหมือนกันครับอันนี้อ้อยตรงนี้มันได้น้ำดีครับก็เลยใหญ่กอใหญ่มากเลย เห็นไหมครับนี่ก็อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ อ้อยที่น่าปลูกครับ ถ้าได้ล้างกอสักครั้งนึงเนี่ยน่าจะตอสวยกว่านี้พอดีผมเอาไว้จำหน่ายพันธุ์บ้างอะไรบ้างก็ตัดไปบ้าง ก็เลยออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าได้ตัดนะแล้วก็ได้ ล้างกอมันก็คงจะได้ กอที่สวยงามกว่านี้ นะครับผม อันนี้คืออ้อยคั้นน้ำนะครับอ้อยคั้นน้ำอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ ตอที่สองครับ ใครสนใจท่อนพันธุ์ก็ทักถามได้ครับผม อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อันนี้ก็อ้อยคั้นน้ำมั้งครับ อันนี้คืออ้อยเขียวโคราชครับ อ้อยต่อสองเหมือนกันอ้อยคั้นน้ำนะ ชานนิ่มปลูกไว้นู่นก็ดี ด้านนี้ก็เป็นเหลืองเกษตรศาสตร์เหมือนกันครับปะปนปนไปนี่ เห็นไหมครับก็ยัง ทางด้านนี้ไม่ค่อยได้ดูแลมันก็เลยยังไม่ใหญ่มันได้กอเมื่อสักครู่เพราะกอเมื่อสักครู่เนี่ยมันอยู่ใกล้น้ำมันก็เลยได้กอใหญ่ส่วนอันนี้กอนี้ก็ได้น้ำมั่งไม่ได้มั่งครับ อันนี้คือเขียวโคราชครับอ้อยต่อสองครับ เดี๋ยวไปถ่ายพันธุ์ต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็คือพันธุ์ ถัดมานะครับก็คือ เหลืองสิงคโปร์โบราณครับไม่อ้อยต่อสองเหมือนกัน กอนี้ โอ้ตัดไปเอาไปเยอะมากเลยก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ นะครับอันนี้ก็เหลือง สิงคโปร์โบราณนะครับเป็นอ้อยที่ คั้นน้ำนะครับ ก็เหลืออยู่ 4-5 ลำเนี่ย ก็ตัดไปหมดก็อยากจะถ่ายนะครับก็เลยไม่ได้จับ ว่าจะเอาอะไรมาคู่อะไรหรืออะไรก็ถ่ายให้ดูครับคืออ้อยตอสองที่สวนที่ไร่เบญจพรนะครับ ก็มีอยู่ประมาณก็มีหลายพันนะครับแต่ทีนี้ว่าเราอันไหนที่เพราะว่าฝนมันตกผมก็ต้องขอโทษด้วยต้องรีบ ก็ยังไม่ได้ก็ยังเหลือเข้าไปอีกก็เหลือด่างพวกด่างมาเลพวกอาโกกิพวกนี้ในอ้อยตอสองครับผมไม่ได้ถ่าย ก็อ้อยเอาเป็นอ้อยหลักๆแหละครับก็คืออ้อยคั้นน้ำนะครับพวกเนี้ยเรา ที่มันก็มีอยู่นะครับคือ 95-127 คือก็ตัดไป แล้วมันก็เลย ยังไม่ได้เป็นตอสองให้ดูนะครับผม ก็มีแต่ตอแรกตอสามอะไร ซึ่งก็ตัดไปหมดมันก็ยังไม่มีนะครับผม ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ